ก็โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม ในช่อง NOOBAUMKJ เช่นเคยนะทุกคนก็ วันนี้ผมมาแป๊บเดียวจริงๆนะทุกคนมาแจ้งข่าวสารเล็กๆน้อยๆสำหรับ คนที่เล่นกาวพีชทุกท่านนะทุกคนเออ ถ้าทุกท่านถามว่ามีหลายคนถามนะว่าแบบเออพี่กาวพีช มันจะอัปเดตต่อไหมหรือแบบจะพอแค่นี้ อ่าวันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังเลยนะครับผมว่า อัปเดตมีอัปเดตถัดไปแน่นอนครับว่า จี เอ็ม หรือแอดมินเนี่ยเขาได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าเขาจะทำต่อนั่นเองนะทุกคน แล้วก็รออัปเดตได้เลยนะครับทุกคนก็ มีเพียงแค่นี้แหละทุกคนก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะทุกคน ก็ สำหรับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ ผมอยากสองร้อย sub แล้วทุกคนนี้ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ ก็กดไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะทุกคนก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ